หลวงปู่ช่วยชีวิต ฟังให้จบชีวิตเปลี่ยนตลอดไป ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้กระผมก็มีเรื่องราวว่าด้วยการแก้ปัญหา ความวุ่นวายและความทุกข์ ค้นหาความสุขที่แท้จริง เพียงสิบคำสอนจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย หากคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น อย่าพลาดฟังคลิปวิดีโอนี้ เพราะมันอาจเป็นสิ่งเดียวในตอนนี้ที่คุณต้องการ แต่ก่อนที่ทุกๆท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกๆท่าน กดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ทุกๆท่านเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ปัญหาถาโถม และบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ถ้าหากคุณกำลังมองหาทางออก หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เคยมีคำพูดกล่าวสอนเตือนใจเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เป็นคำสอนที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ทั้งยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปรู้จักกับสิบคำสอนของหลวงปู่ดู่ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีความสุข ความสงบ และประสบความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการได้ อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะเพียงไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากนี้และตลอดไป สิบคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย หนึ่ง เวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ เวลาของชีวิตเป็นสิ่งที่มีจำกัด ไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำความดีหรือปฏิบัติธรรมอีกนานแค่ไหน หลวงปู่ท่านเตือนให้เราไม่ประมาทในชีวิต อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง ควรใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะการฝึกจิต ฝึกสมาธิและทำความดี เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องจากโลกนี้ไป เราไม่สามารถเอาทรัพย์สินหรือเงินทองติดตัวไปได้ทั้งนั้น สิ่งเดียวที่เราสามารถติดตัวไปได้ ก็คือกรรมเก่าของเรานั่นเอง สอง ครูอาจารย์ดีๆ มีอยู่มากก็จริง แต่สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริง สอนตัวเองให้มาก นั่นแหละจึงจะดี คำสอนของครูอาจารย์มีอยู่มากมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่แค่การฟัง หรือการอ่านแล้วปล่อยผ่านเลยไป การพัฒนาจิตใจต้องอาศัยความเพียรพยายามในการฝึกฝนตนเอง ไม่ใช่เพียงแค่พึ่งพาผู้อื่น ต้องคอยเตือนตัวเองให้ทำดี ลดกิเลส และหมั่นฝึกจิตให้สงบ สาม ตราบใดก็ตามที่แกยังไม่เห็นความดีในตน ก็ไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใดที่เริ่มเห็นความดีในตนเองแล้ว เมื่อนั้นข้ารู้ว่าแก รู้จักข้าดีขึ้นแล้ว การพัฒนาตนเองต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าและความดีในตนเองก่อน หากเรามัวแต่คิดว่าตนเองไม่มีอะไรดี เราจะไม่มีแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงตนเอง แต่เมื่อใดที่เราเริ่มมองเห็นข้อดีในตัวเอง มองเห็นศักยภาพของตนเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิต จะค่อยๆดีขึ้น เพราะจิตใจของเรามุ่งมั่นไปในทางที่ดี สี่ ปฏิบัติแล้ว โลภ โกรธ หลง แกลดน้อยลงหรือเปล่าล่ะ ถ้าลดลง ข้าว่าแกใช้ได้ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงต้องวัดผลลัพธ์จากในใจเรา ไม่ใช่แค่จำนวนบทสวดหรือชั่วโมงที่นั่งสมาธิ แต่ให้ดูว่าความโลภ โกรธ หลงของเรานั้นลดน้อยลงหรือไม่ หากปฏิบัติแล้วยังหัวร้อนง่าย โมโหง่าย ยังคงยึดติดอยู่กับวัตถุและกิเลส นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย ห้า นั่งไปเถอะ สว่างก็ได้บุญ มืดก็ได้บุญ หลวงปู่ดูท่านสอนว่าไม่ว่าการปฏิบัติของเรานั้นจะเป็นเช่นไร เราก็ไม่ควรท้อถอย แม้บางวันจิตจะฟุ้งซ่าน หรือไม่เป็นสมาธิ ก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกครั้งที่เราพยายาม มันเป็นบุญทั้งสิ้น อย่ายึดติดว่าต้องสงบหรือเห็นนิมิต สำคัญคือความตั้งใจและความหมั่นเพียรในการฝึกฝน หก รอให้แก่เฒ่าหรือจวนตัวแล้วจึงสนใจภาวนา ก็เหมือนคนหัดว่ายน้ำตอนเรือหรือแพใกล้แตก มันจะไม่ทันการ อย่ารอให้เจ็บป่วยหรือประสบเคราะห์ร้ายก่อน จึงหันมาพึ่งธรรม เพราะเมื่อถึงเวลานั้นมันอาจจะสายเกินไป การปฏิบัติต้องทำตั้งแต่ตอนที่ยังมีโอกาส เมื่อเราได้ฝึกตั้งแต่เนิ่นๆ เราจะมีสติรับมือกับทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ดี เจ็ด ถ้าไม่เอาเป็นเท่าเสียดีกว่า หากเราไม่สนใจปฏิบัติธรรม หรือไม่ให้ความสำคัญกับการฝึกจิต ก็เหมือนกับการเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ ในโลกที่ไม่มีคำว่าหยุดนิ่ง มีแต่ก้าวหน้าหรือถอยหลัง การปล่อยชีวิตให้ผ่านไป โดยไม่พัฒนาอะไรเลย อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่สำคัญในชีวิต แปด เรื่องของคนอื่นเราไปแก้ไม่ได้ ที่แก้ได้คือตัวเรา แก้ข้างนอกเป็นเรื่องของโลก แก้ที่ตัวเรานี่เป็นเรื่องของธรรม หลายครั้งที่เราหมกมุ่นกับการแก้ปัญหาของคนอื่น หรือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น จนลืมแก้ไขตนเอง หลวงปู่ท่านจึงสอนให้เราสังเกตและพัฒนาตนเองก่อน เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแล้ว มันต้องเกิดจากตัวเรานี่ เก้า สวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน การทำบุญสร้างกุศล เหมือนกับการทายารักษาโรคภายนอก แต่การภาวนาหรือการฝึกจิต เหมือนกับการกินยาเพื่อรักษาจากภายใน ถ้าอยากให้จิตใจสงบ ต้องฝึกปฏิบัติภาวนา ไม่ใช่ทำบุญแต่ภายนอก แล้วหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น สิบ เรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เราไปแก้ไขเขาไม่ได้ ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สุดมาจบที่ตัวเรา ให้มาไล่ดูตัวเอง แก้ไขที่ตัวเราเอง ตนของตน เตือนตนด้วยตนเอง ในโลกของเรานี้เต็มไปด้วยปัญหาไม่มีวันจบวันสิ้น ถ้าเรามัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น เราจะไม่มีวันสงบสุขได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือ สนใจตนเอง เตือนตนเอง พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้นอกจากตัวเราเอง สุดท้ายนี้คำสอนของหลวงปู่ดู่ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักธรรมสำหรับนักบวชหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่เป็นแนวทางให้พวกเราได้ใช้ดำเนินชีวิตได้จริง เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้ในวันนี้ ลองถามตัวเองว่าวันนี้เราได้ลดความโลภ โกรธ หลง ลงบ้างหรือยัง เราได้เริ่มหันมาฝึกจิตปฏิบัติหรือทำความดีให้ตนเองหรือผู้อื่นบ้างแล้วหรือเปล่า เพราะเวลาของเราบนโลกนี้มีอย่างจำกัด อย่าปล่อยให้หมดไปโดยไร้ค่าสูญเปล่า สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านลองนำคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วลองสังเกตดูว่าเมื่อเราปฏิบัติตามแล้ว จิตใจของเราจะสงบขึ้น มีความสุขขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้นได้จริง หรือไม่ ฝากทุกท่านคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อช่วยกันแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ หากทุกๆท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า นิพพานังปัจจโยโหนตุ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณครับ